ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนล บ้านสมหวังชาแนลนะครับเป็นช่องน้องใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดมาบ่กี่เดือนนะครับแต่ว่าก็ได้รับการสนับสนุนได้รับความเมตตาจากแฟนคลับแฟนเพจจากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวพอสมควรนะครับที่ผ่านมาก็ถือว่า ได้รับการต้อนรับนะครับจากพี่จากน้องก็ขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้นะครับ ก็ มีหลายท่านนะครับที่ให้ข้อเสนอแนะดีๆมาบ้านสมหวังชาแนลก็สิได้นำมาปรับปรุงนะครับปรับปรุงพัฒนาช่อง ในโอกาสต่อไปนะครับก็ถือว่าได้รับความเมตตานะครับให้ข้อเสนอแนะดีๆมากก็ น้อมรับไว้นะครับ เพื่อเอามาปรับปรุงพัฒนาถ้าตรงใดบ่ดีนะครับตรงใดยังต้องพัฒนาอยู่ก็ยินดีนะครับรับข้อเสนอแนะ อยากให้เสนอแนะมาหลายๆนะครับเพราะว่าเราจะได้พัฒนาถือว่าเป็นช่องของพี่ของน้องนำกันนะครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับซอยกันนะครับประคับประคองเป็นช่องน้องใหม่นี่ถือว่าประสบการณ์ยังหน่อยอยู่ บางเทื่อนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวยังมีประสบการณ์หลายกว่าอยู่ก็ จะขอคำแนะนำนะครับเพิ่มเติมได้นะครับก็ อยากให้ซอยกันทุกผู้ทุกคนนะครับ เพื่อ จะได้อาสาพาพี่พาน้องนะครับออกไปสำรวจราคางัวตามตลาดนัดต่างๆนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นภารกิจหลักนะครับ อาสาออกไปโดยเฉพาะตลาดนัดบ้านเชียงหวางนี่ถือว่าเป็นตลาดหลักเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านสมหวังชาแนลนะครับอยู่ห่างอยู่ 3-4 กิโลบ่เกินนี่นะครับออกไปประมาณ 3-4-5 นาทีนี่ก็ถึงแล้ว ก็จะถือว่าเป็นตลาดหลักละบ้านสมหวังชาแนลก็สิออกไปทุกสัปดาห์นะครับเพิ่นเปิดอยู่วันจันทร์กับวันอังคาร นะครับก็ ตรงนี้ก็คือสิบ่พลาด ถือว่าเป็นตลาดหลักส่วนอีกตลาดหนึ่งก็ตลาดบ้านสมป้อยน้อยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนี่ก็อยู่ห่างอยู่ครับก็ไกลอยู่ประมาณ100 กว่ากิโลก็ถือว่าพอไปได้อาสาพาพี่พาน้องไปได้นะครับอีกตลาดหนึ่งก็ตลาดอำเภอวารินนะครับชำราบจังหวัดอุบลราชธานีก็ สูสีกันแหละครับประมาณ100 กว่ากิโลนะครับแต่ก็ จะไปได้บ่ทุกวันนะครับเพิ่นเปิดอยู่2มื้อวันพุธกับวันอาทิตย์ก็สิไปได้เฉพาะวันอาทิตย์แหละครับตลาดวารินส่วนตลาดบ้านสมปอยน้อยก็วันศุกร์แหละครับจะไปได้เพราะว่าเพิ่นเปิด2มื้อวันจันทร์กับวันศุกร์ส่วนวันจันทร์นี่ก็ถือว่า ตรงกับอยู่ตลาดบ้านเชียงหวางบ้านสมหวังชาแนลก็ไปตลาดลักเข้าก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้พี่ให้น้องซอยติดตามนะครับพากันติดตามการสำรวจราคางัวเพื่อเปรียบเทียบกับราคางัวราคาควาย ของตัวเองนะครับอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับมันก็จะเป็นประโยชน์นะครับเขาจะได้หูท่านราคาอัปเดตราคาอยู่ตลอดเวลานะครับครับมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลบ่ได้ออกไสแล้วครับถือว่าวันพฤหัสบดีนี่ก็คือบ่มีตลาดหลักที่จะไปครับบ่ได้ออกไปสำรวจราคางัวตามคอกตามฟาร์มแล้วครับก็ถือโอกาสมาพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนำสาระดีๆมาฝากพี่ตอนน้องแล้วครับสาระดีๆก็เกี่ยวกับการเบิ่งลักษณะขวัญงัวนะครับ บ้านสมหวังชาแนลนี่ถือว่าถนัดงัวหลายกว่านะครับเพราะว่าเคยเลี้ยงมาแต่น้อยตามที่พูดมาหลายคลิปนะครับบ้านสมหวังชาแนลนี่ใหญ่มากกับงัวนะครับ งัวนี่ถือว่ามีพระคุณนะครับ บ้านสมหวังชาแนลเติบโตมาได้เรียนรู้ได้มีความรู้จนจบปริญญาโทนะครับได้ก็เพราะว่างัวเนี่ยครับเลี้ยงมาพ่อแม่นะครับพี่น้อง ครอบครัวเลี้ยงงัวมาเป็นหลัก ขายงัวแหละครับส่ง <laughs> ผมเรียนก็จนจบก็ถือว่า เป็นอาชีพหลักของครอบครัวผมก็เลยเมื่อเกษียณอายุราชการออกมาแล้วก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ผม มักมาแต่น้อยแล้วครับก็ถือว่าเอามาเป็นหลักได้ก็มาเปิดฟาร์มนะครับหลังจากเกษียณมาเลี้ยงงัวอยู่หน้านี่แหละครับอยู่คอกนะครับอยู่ฟาร์มถือว่าตั้งชื่อตามร้านแหละครับร้านสาวรดาฟาร์มนะครับ ถือว่า สร้างไว้ให้ลูกให้หลานนะครับรดาฟาร์มก็เพิ่งเปิดแล้วครับ เปิดมาก็มีงัวอยู่ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ8แม่นะครับ8แม่ก็ถือว่ามีทองเบิดทุกแม่นะครับผสมมาทุกแม่ ก็นี่แหละครับถือว่าเป็นอาชีพ ต่อจากเกษียณอายุราชการเป็นครูมานะครับ ก็มาเอาอาชีพเก่าที่เคย เฮ็ดมาแต่น้อยนะครับมาก็ถือว่าถนัดแล้วครับงัวเพราะฉะนั้นการที่นำงัวเข้าคอกเข้าฟาร์ม สมัยโบราณเพิ่นก็ ละเอียดล่ะครับเบิ่งขวัญงัวว่าจังใดขวัญดีขวัญบ่ดี มื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลสินำมาฝากพี่ตอนน้องก็เอาแตะขวัญดีมาก่อนนะครับ ส่วนขวัญบ่ดีเดี๋ยวจะเว้าในคลิปต่อไปเพราะว่าเป็นหยังบอกเพราะว่า ถ้าเฮาเบิ่งขวัญดีแล้วมันก็คือดีแหละครับ มันก็คือดีถ้าขวัญบ่ดีตรงไหนมันก็เดี๋ยวคอยเบิ่งต่อไปนะครับคอยชมต่อไปมันมีอยู่ทั้งสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือขวัญดีแหละครับเฮาจะเบิ่งนะครับบ้านสมหวังชาแนลก็ค้นคว้ามาจากผู้ฮู้แล้วครับ เพิ่นก็ลงในคลิปในหยังไว้หลายคลิปนะครับผู้เพิ่นฮู้ผู้เพิ่นมีประสบการณ์กับพ่อแม่พี่น้องหาค้นคว้าเบิ่งได้นะครับ มันก็จะเป็นประโยชน์เป็นขวัญกำลังใจในการเลี้ยงงัวแหละครับถ้าเฮามีงัวถูกลักษณะดีว่าซั่นการเลี้ยงเราก็สะดวกสบายใจแหละครับสบายใจเฮาก็มีขวัญกำลังใจในการเลี้ยงแหละครับแต่ถ้าตัวใดมันบ่ถูกลักษณะขวัญบ่ดีแน่เฮาก็ ปล่อยไปขายออกไปนะครับประมาณนี้นะครับครับเริ่มต้นจาก คำว่าขวัญงัวก่อนลางคนเพิ่งเลี้ยงใหม่อาจจะบ่ฮู้นะครับที่จริงการ มีขวัญงัวเกิดขึ้นนี่มันเกิดขึ้นมาแต่น้อยพุ่นละครับมันบ่แม่นใหญ่แล้วจึงมาเกิดขึ้นมาแต่น้อยถ้าสังเกตได้นี่จะชัดเจนงัวน้อยนะครับ ขวัญงัวมันก็คล้ายๆกับ คล้ายๆอย่างล่ะก้นหอยนะครับวนขนมันนะครับวนเป็น วงกลมนะครับเป็นก้นหอยนะครับบ่ถึงกับว่าวงกลมเป็นก้นหอย อยู่หลายๆจุด หลายหม่องนะครับงัวแต่ละตัวนะครับจะมีหลายขวัญนะครับ ซึ่งขวัญนี่แหละถือว่าเป็นลักษณะดีบ่ดีของงัวนะครับเขาเรียกว่าขวัญงัวนะครับซึ่งผมจะไล่เลี่ยง เอาเฉพาะขวัญดีไว้ก่อนนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเอาไปพิจารณานะครับขวัญแรกนะครับก็คือขวัญ อยู่ สันหลังคำว่าสันหลังก็คือหลังงัวนะครับ หลังงัวยาวไป คำว่าสันหลังคือตรงหลัง เลยล่ะครับไผก็ฮู้แล้วครับสันหลังงัวนะครับถ้ามันอยู่ตรงสันหลังนี่ก็ถือว่าดีแล้วครับ นะครับถือว่าดีใส่ได้เลี้ยงได้นะครับขวัญต่อไปก็คือขวัญอยู่ ด้านซ้ายนะครับ ขวัญด้านซ้ายของงัวคำว่าขวัญด้านซ้ายคือ เฮาหันหน้าใส่กับงัวหมายความว่าโทษหันหน้าไปกับงัว มันสิอยู่ทางซ้ายของงัวขวัญอยู่ด้านซ้ายส่วนใหญ่จะดีเบิด งัวถ้าขวัญอยู่ด้านซ้ายส่วนใหญ่จะเป็นขวัญดี บ่ว่าอยู่หม่องใดดะนะครับมันก็มีขวัญดีแหละส่วนใหญ่ถ้าอยู่ด้านซ้ายของงัวนะครับถือว่าเป็นขวัญดีนะครับ ต่อมาก็คือขวัญอยู่ หางปลายหางนะครับ ขวัญอยู่ปลายหาง หางสุดของงัวนะครับ หางสุดนี่มันจะมีวันอยู่จะมีงัวมันจะมีก้นหอยอยู่หางสุดแหละครับถ้าสังเกตจากงัวน้อยเกิดใหม่นี่จะเห็นชัดเจนแต่ว่างัวใหญ่หลังเถื่อหางเพิ่นก็จะไปโดนนั่นโดนนี่มามันก็จะสังเกตยากอยู่ แต่ถ้าเป็นงัวน้อยปั๊บเกิดมานี่เขาเอาขึ้นมาเบิ่งปลายหางมันมีวันอยู่มันมี ขนวนเป็นก้นหอยอยู่นั่นแหละขวัญมันถือว่าดีแล้วครับ ขวัญอยู่ปลายหางนะครับต่อไปก็คือขวัญอยู่ หน้าผากนะครับขวัญอยู่หน้าผากคำว่าหน้าผากก็หน้าผากงัวนะครับอยู่ตรงหน้าผากเป๊ะนะครับก็ถือว่าขวัญดีคือกันนะครับดีจังใดเพิ่นก็บ่บอกแล้วแต่ว่าโบราณเพิ่นว่ามันดีนะครับดี ต่อไปขวัญอยู่ หน้าด้านขวา หน้างัวแต่ว่าไปอยู่ด้านขวา อยู่ตรงหน้านะครับแต่ว่ามันเป็นวงกลมเป็นก้นหอยอยู่ เป็นขวัญแล้วครับอยู่หม่องหน้าด้านขวานี่ก็ถือว่าดีแล้วครับ ถือว่าเป็นขวัญดีนะครับ ต่อไปขวัญอยู่เท้าด้านซ้ายเท้าซ้ายทั้งสองด้านหน้าด้านหลังนะครับ เท้าหน้าเท้าหลังของงัวแต่ถ้าอยู่ขาซ้ายนะครับก็ถือว่าดีนะครับ ต่อไปก็คือ อยู่เท้าขวาคือกัน ว่าไงซะถ้าขวัญอยู่ตีนนี่อยู่เท้านี่อยู่เทิงหม่อง เทิงเล็บขึ้นมานี่ครับถ้าขวัญมันอยู่แถวนั้นนะ บ่ว่าซ้ายว่าขวาดีเบิดนะครับขวัญของงัวแต่ก็หายากแล้วครับผมก็ สังเกตอยู่งัวกับของกับบ่ทันมีนะครับก็ถือว่าถ้ามันอยู่เท่าทั้งซ้ายทั้งขวาถือว่าดีแล้วครับ ดีทุกประการเพิ่นว่านะครับโบราณเพิ่นว่านะครับ ต่อไปอีกขวัญ อยู่ เท้าด้านซ้ายเว้าไปแล้วถ้าอยู่ทั้งอยู่ตีนหรือเท้าซ้ายเท้าขวานี่ดีทั้งหมดแหละครับอยู่ดีทั้งหมดนะครับ ต่อไป ขวัญอยู่ ถ้าอยู่ปลายเท้า หลังปลายเท้า หลังปลายเท้าจึงบ่ดี เท้ากับปลายเท้าต่างกันนะครับเดี๋ยวพันสีผมเว้า ตาขวัญดีแต่ว่า มันผันไปใกล้เคียงกับขวัญบ่ดีนะก็เลยยกตัวอย่างว่ามันอยู่จังไดคำว่าเท้านี่ เท้าคือขาแหละครับ ด้านซ้ายด้านขวานี่ดีแต่ว่ามันไปอยู่ปลายนะครับไปอยู่ปลายของเท้าแล้วครับ มันจึงบ่ดี เดี๋ยวพันสีว่าเอ้าคือว่าอยู่เท้ามันดีเบิด คำว่าอยู่เท้านี่คืออยู่ขานะครับแต่คันอยู่ปลายเท้าอยู่ปลายตีนอีหลีนะครับมันจึงบ่ดีนะครับอันนี้ ให้ขอสังเกตไว้ ต่อไปนะครับ ขวัญอยู่ ยอดหนอก ตะหนอกของงัวนะครับตะหนอกของงัวงัวผูมันจะชัดเจนแต่ว่างัวแม่ก็มีหนอกแต่ว่าก็บ่อาจจะบ่ชัดเจน งัวบางตัวจึงหนอกคือตัวผู้แต่ว่าถ้างัวแม่ส่วนใหญ่จะหนอกน้อยแต่ว่ากับมันถ้ามันอยู่ปลายหนอกยอดหนอกถือว่าดีคือกันครับถือว่าดี นะครับ ต่อไปนะครับขวัญที่ดีอีกขวัญหนึ่งนะครับ คือขวัญที่อยู่ปลายหาง พัดไปหางปัดไปนะสุด หางคำว่าหางปัดไปคืองัวนะคว้างัวนะครับมันจะปัดหางไล่แมลงต่างๆนะครับ ปัดหน้าปัดหลังปัดซ้ายปัดขวาหางไปสุดบันไดมันมีขวัญอยู่แถวนั้นนะ ดีเบิดเพิ่นว่าเป็นหางตัวนี้โบราณเพิ่นบอกไว้เลยว่าตุ่มเงินตุ่มทองเขามา ปัดเงินปัดทองเขามาหาเจ้าของ จะร่ำรวยไปหนาเพิ่นว่าถ้าเฮาเลี้ยงงัวประเภทนี้ไว้นะครับเพราะฉะนั้น หางคำว่าหางสุดนี่มันก็สังเกตได้ง่ายถ้างัวหางยาว <laughs> เป็นอย่างเพิ่นคือเบิ่งงัวหางยาวว่ามันดีก็เพราะว่ามันกวาดมาหลายนะครับกวาดเงินกวาดทองเขามาหลายมันไกลเขามาไกลนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ ขวัญถ้ามันอยู่หม่องหางปัดสุด ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นขวัญที่ดีนะครับเป็นว่าไว้นะครับ ต่อไป ขวัญอยู่ ข้างสองข้างข้างของงัวสองข้างนะครับก็ถือว่าดีคือกันนะครับ บ่ว่าข้างซ้ายข้างขวาถ้ามันอยู่ใต้ข้างนะอยู่ข้างนะก็ถือว่าดีนะครับ อีกอันนึงก็คือขวัญอยู่โค่นลิ้น ขวัญอยู่โค่นลิ้น คำว่าโค่นลิ้นนี่บ่ว่าอยู่ในลิ้นนะครับถ้าก็อยู่ข้างข้างนะครับแต่ว่าเทิงขึ้นมาอยู่หม่องลิ้นงัวอยู่นะครับอยู่โค่นๆอยู่กกๆนะครับหม่องลิ้นก็คือว่าดีนะครับดีคือกัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือขวัญดี ของงัวที่ผมเว้ามากก็ นำมาจากตำรานะครับบ่ได้เอามาจากไสมาจากตำราผู้เพิ่นหูเพิ่นเบิ่งไว้นะครับ อีกขวัญหนึ่งนะครับ ขวัญอยู่ หลังตะนอก นะครับเขาเอ่นว่าอยู่หม่องกลางอยู่หม่องนั่งทับนะครับ ขวัญอยู่หลังตะนอกมาถัดจากตะนอกมาประมาณคืบกว่าๆนะครับหม่องนั่งทับนะครับ เขาเอ่นขวัญดีคือกัน จะให้ความลมเย็นนะครับให้ความลมเย็นต่อผู้เลี้ยงนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ประมาณนี้นะครับเพิ่นว่าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่านะครับ นอกจากขวัญที่ผมเว้ามาทั้งหมดนี่ครับมันก็บ่เบิดหรอกมันก็มีหลายกว่านี้อยู่แต่ผมค้นคว้ามาก็มีประมาณนี้ซะก่อนนะครับ ขวัญบ่ดีนี่เดี๋ยวจะเว้าในคลิปหลังเพราะว่าถ้ามีขวัญบ่ดีอยู่หม่องใด งัวตัวนั้นที่เฮาเลี้ยงไว้เฮาก็พยายามปล่อยออกไปเดี๋ยวผมจะนำมาฝากพี่ตอนน้องในคลิปหน้านะครับแต่ว่านอกจากเบิ่งขวัญแล้วก็เบิ่งลักษณะต่างๆประกอบกันนะครับลักษณะของงัวนะเช่น งัวที่มี สีดำ เท้าดำหางดอก นะครับ งัวดำ เท้าดำหางดอก ผู้หางสีขาวคำว่าผู้หางสีขาวผู้หางนี่เป็นหางขาว งัวนี่ครับงัวตัวดำ นะครับ งัวดำตัวเนี่ยสีดำ แล้วก็ เท้าดำ แต่ว่าหางดอก ถือว่าดีขึ้นกัน โบราณพูดว่านะครับ ต่อไป จีบเท้าสีเหลือง คำว่าจีบเท้าก็คือเล็บเท้าเพิ่นแหละครับมีสีเหลือง สีขึ้นน้ำเพิงนะครับสีขึ้นน้ำเพิงสีออกเหลืองๆเล็บงัวส่วนใหญ่ก็สีดำนะครับเป็นสีดำๆแต่ว่าถ้างัวตัวใดมีเล็บสีออกเหลืองๆขึ้นน้ำเพิงเพิ่นก็ว่าดีคือกันอันนี้คือเบิ่งลักษณะต่อไปงัวที่มี จมูกขาว จีบเท้าสีเหลือง นะครับจมูกขาว จมูกออกสีขาวๆแต่ว่าก็จีบเท้าสีเหลืองคือเมืองหันนะครับก็ถือว่าดีคือกันนะครับ ลักษณะต่อไปก็คือ จีบเท้าขาว ตัวสีขาว นะครับแล้วก็ จีบเท้าขาวโตขาว อันนี้เพิ่นว่าผู้เลี้ยงก็สิมี ร่ำรวยนะครับเป็นเศรษฐี นะครับเบิ่งง่ายๆนะครับโบราณเพิ่นว่า จีบเท้าขาว โตสีขาวนะครับ ต่อไป นะครับ ลักษณะดีอีกอย่างหนึ่งที่เฮาควรจะเลี้ยงก็คือ งัวที่มีหางยาวนะครับ หางยาวยาวเท่าใดแห่งดีเพิ่นว่า นะครับ ก็ถือว่าเป็น งัวที่ เฮ็ดให้ผู้เลี้ยงนี่นะครับร่ำรวย กอบเงินกอบทองเข้าสู่บ้านสู่คอกสู่ฟาร์มนะครับประมาณนี้ถือว่าเป็นงัวค้ำคูณ แพร่พื้นเขาเอิ้นว่าให้ลูกให้หลานดีให้ลูกดีให้ลูกดกนะครับประมาณนี้อันนี้โบราณเพิ่นเว้าตามตำราที่ผมเบิ่งนะครับไว้นะครับก็มีประมาณนี้แหละครับก็คือ ก็บ่เบิดนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ใดสนใจเรื่องนี้ก็ให้ศึกษาค้นคว้าต่อนะครับเบิ่งใน YouTube จากคลิปของผู้เพิ่นฮู้ต่างๆเพิ่นลงไว้แหละครับส่วนบ้านสมหวังชาแนลก็ถือว่านำมาฝากก็บ่ได้เบิดนะครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนำไปพิจารณาเป็นส่วนหนึ่งแหละครับในการนำงัวเข้าคอกเข้าฟาร์มนะครับของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรครับ สำหรับการเบิ่งขวัญงัวหรือลักษณะงัวที่เป็นตาเอาเขามาเลี้ยงในคอกในฟาร์ม บ้านสมหวังชาแนลก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับพบพ้อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนล จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยต่างๆนะครับครับสวัสดีครับ